สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ Facebook Fanpage ทุกท่านครับ สวัสดี เอฟ ซี ครับผมผู้ติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้ครับผม ครับผมวันนี้พบกับผมร้านไอแท็กเตอร์กาฬสินธุ์ครับพบกันช่วงสายๆนะครับผมของวันศุกร์ที่ สิบแปด เดือนมีนาคม สองห้าหกห้า ครับวันนี้ครับเราพา เอฟ ซี ทุกท่านครับมาดูรถ รถไล่รถสวยๆครับรถเดิมๆครับผมมาดูกันที่หน้างานเลยครับผมก็พรุ่งนี้ก็จะเอา ก็ก็เย็นนี้ครับผมก็จะเอากลับเข้าร้านนะครับผมก็ตัวนี้ก็จะเป็นรถไถรุ่นยันมาสามห้าสองทีนะครับผมตัวนี้เครื่องเกียร์ดีครับเครื่องเกียร์ดีมากระบบไฮดรอลิกดีครับผม อ่าตัวนี้รถยังไม่ได้เข้าร้านนะครับผมรถกำลังจะเอาเข้าร้าน ไม่มีรั่วซึมนะครับผมก็ลูกค้าใช้งานอยู่นะครับผมตัวนี้หน้างานมาดูที่หน้างานเลย ครับผม ตัวนี้นะครับผมใช้งานชั่วโมงดิจิตอลน่าจะเสียครับผมระบบฟืนไฟออกครบนะครับผม ตัวนี้เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับผม อ่าก็จะมีอุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลังนะครับท่อท้าย สวยๆครับสวยเลยคันนี้ครับเดี๋ยวเราเอาไปล้างทำความสะอาดออกก็จะ แจ่มเลยคันนี้ครับผมไม่มีรั่วซึมเลยนะคันนี้ครับผม ตัวนี้จะเป็นรุ่น สามห้าสองที นะครับผมเครื่อง Direct Injection นะครับผมตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์สามสูบพวงมาลัย power ขับเคลื่อนสี่ล้อ four wheel นะครับผม อ่าเดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะครับผมทดสอบการทำงาน ทดสอบระบบเครื่องระบบเกียร์ดูว่ามันมีควันขาวระบบ four wheel ทำงานได้หรือเปล่านะครับผม อ่าหลังจากเราทดสอบระบบการทำงานของรถคันนี้นะครับผมสภาพทางร้านการันตีให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมระบบเครื่องเกียร์ระบบไฮดรอลิกส่วนอื่นเงียบครับผมเฟืองท้ายไม่มีหอนแม้แต่นิดเดียวเลยครับตัวนี้ครับเฟืองท้ายเงียบยางดีครับยางดีอ่าตัวนี้เราดูแบบเดิมๆนะครับรถเรายังไม่ได้เก็บทำความสะอาดเดี๋ยวตอนเย็นเราจะเอาเข้าร้านนะครับผม เนี่ยเราก็เอารถมาเตรียมบรรทุกเข้าร้านแล้วครับผมตัวนี้ก็เป็นยันมาสามห้าสองที เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับผม ราคานะครับผมเราแจ้งราคาไปเลยครับผมใครตัดสินใจอาจจะช้าเหมือนคันก่อนนะครับผมราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเราตัวนี้เราจะขายตามสภาพนะครับแต่เราจะบิ้วสีบิ้วอ่าเราไม่บิ้วสีเราจะเก็บเช็คของเหลวให้นะครับผม เพราะตัวนี้สีสันยังสวยงามเดิมๆอยู่นะครับผม เดี๋ยวเราหลังคาเราก็มีหลังคา อ่ามือสองครับผมสภาพดีๆเดี๋ยวเรามาใส่ให้ใหม่ดูดีกว่านี้ครับผม อ่าก็ขายในราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับผม เอฟ ซี ท่านใดสนใจครับติดต่อได้เลยครับผมศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สองครับ ศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สองครับผม อ่าท่านใดที่สนใจครับ คลิปนี้ไม่ควรพลาดเลยครับผม สามห้าสองทีพิมพ์นิยมนับราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมจะส่งฟรีนะครับผมสองร้อยกิโลแรกนะครับ เอฟ ซี ท่านใดสนใจครับติดต่อเข้ามาเลยครับผม ราคานี้มีไม่บ่อยครับสภาพนี้ครับนานๆทีครับช่วงนี้สามห้าเริ่มจะหายากครับสภาพนี้ครับ แห้งๆเดิมๆอ่าเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้ดูครับเรายังไม่ได้เปิดฝากระโปรงให้ดู เดี๋ยวเราจะเปิดฝากระโปรงเปิดหม้อน้ำให้ดู ครับ เปิดไม่ออกครับเดี๋ยวถึงร้านเราจะเปิดให้ดูอีกทีนะครับดูสภาพเครื่องยนต์ครับ เครื่องแห้งครับไม่ เยิ้มไม่ซึมไม่มีคราบน้ำมันระบบน้ำครับผม น้ำไม่วนไม่ดันความร้อนไม่พุ่งนะครับความร้อนปกตินะครับผมตัวนี้เครื่องยนต์สามสูบ Direct Injection นะครับผมรุ่นยันมาจะเป็นเครื่อง Direct Injection นะครับผมระบบเกียร์นะครับผมตัวนี้จะเป็นระบบ เกียร์ shuttle นะครับผมเกียร์คอนะครับผมเกียร์ torque นะครับผมตัวนี้ก็จะมีเบาะขาดเล็กน้อยครับผม สีสันโดยรวมการันตีก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับท่านใด ได้ไปไม่ผิดหวังครับผมก็จุดรั่วซึมก็จะมีซีลล้อครับเดี๋ยวเราแก้ไขให้ครับซีลล้อ อ่าตัวนี้เราจะมีทำเพิ่มเติมนะครับผมก็จะบอกรายละเอียดไปก็จะเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ครับผมเปลี่ยนซีลล้อให้นะครับผมเช็คระบบไฟตาครับเช็คหลังคาให้นะครับผมถึงร้านนะครับผมเราก็ขายในราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม เอฟ ซี ท่านใดสนใจครับติดต่อเข้าเลยครับผม ศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง ครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ฝาก เอฟ ซี นะครับผมฝากกดไลค์นะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับผมช่องทางรถไถมือสองร้านไอเทคเตอร์ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบการถ่ายทอดสดไว้เพียงแค่นี้ครับผมท่านใดสนใจก็ไปดูได้ที่ร้านนะครับผมเดี๋ยวเราจะนำเข้าร้านไปก่อนเย็นๆถึงร้านนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาจากไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ Facebook Fanpage ทุกท่านครับสวัสดี เอฟ ซี ครับผมผู้ติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้ครับผม ครับผมวันนี้พบกับผมร้านไอแท็กเตอร์กาฬสินธุ์ครับพบกันช่วงสายๆนะครับผมของวันศุกร์ที่ สิบแปด เดือนมีนาคม สองห้าหกห้า ครับวันนี้ครับเราพา เอฟ ซี ทุกท่านครับมาดูรถ รถไล่รถสวยๆครับรถเดิมๆครับผมมาดูกันที่หน้างานเลยครับผมก็พรุ่งนี้ก็จะเอา ก็ก็เย็นนี้ครับผมก็จะเอากลับเข้าร้านนะครับผมก็ตัวนี้ก็จะเป็นรถไถรุ่นยันมาสามห้าสองทีนะครับผมตัวนี้เครื่องเกียร์ดีครับเครื่องเกียร์ดีมากระบบไฮดรอลิกดีนะครับผม อ่าตัวนี้รถยังไม่ได้เข้าร้านนะครับผมรถกำลังจะเอาเข้าร้าน ไม่มีรั่วซึมนะครับผมก็ลูกค้าใช้งานอยู่นะครับผมตัวนี้หน้างานมาดูที่หน้างานเลย ครับผม ตัวนี้นะครับผมใช้งานชั่วโมงดิจิตอลน่าจะเสียครับผมระบบฟืนไฟออกครบนะครับผม ตัวนี้เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับผม อ่าก็จะมีอุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลังนะครับท่อท้าย สวยๆครับสวยเลยคันนี้ครับเดี๋ยวเราเอาไปล้างทำความสะอาดออกก็จะ แจ่มเลยคันนี้ครับผมไม่มีรั่วซึมเลยนะคันนี้ครับผม ตัวนี้จะเป็นรุ่นสามห้าสองทีนะครับผมเครื่อง Direct Injection นะครับผมตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์สามสูบพวงมาลัย power ขับเคลื่อนสี่ล้อ four wheel นะครับผม อ่าเดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะครับผมทดสอบการทำงาน ทดสอบระบบเครื่องระบบเกียร์ดูว่ามันมีควันขาวระบบ four wheel ทำงานได้หรือเปล่านะครับผม อ่าหลังจากเราทดสอบระบบการทำงานของรถคันนี้นะครับผมสภาพทางร้านการันตีให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมระบบเครื่องเกียร์ระบบไฮดรอลิกส่วนอื่นเงียบครับผมเฟืองท้ายไม่มีหอนแม้แต่นิดเดียวเลยครับตัวนี้ครับเฟืองท้ายเงียบยางดีครับยางดีอ่าตัวนี้เราดูแบบเดิมๆนะครับรถเรายังไม่ได้เก็บทำความสะอาดเดี๋ยวตอนเย็นเราจะเอาเข้าร้านนะครับผม เนี่ยเราก็เอารถมาเตรียมบรรทุกเข้าร้านแล้วครับผมตัวนี้ก็เป็นยันมาสามห้าสองที เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับผม ราคานะครับผมเราแจ้งราคาไปเลยครับผมใครตัดสินใจอาจจะช้าเหมือนคันก่อนนะครับผมราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเราตัวนี้เราจะขายตามสภาพนะครับแต่เราจะบิ้วสีบิ้วอ่าเราไม่บิ้วสีเราจะเก็บเช็คของเหลวให้นะครับผม ก็ตัวนี้สีสันยังสวยงามเดิมๆอยู่นะครับผม เดี๋ยวเราหลังคาเราก็มีหลังคา อ่ามือสองครับผมสภาพดีๆเดี๋ยวเรามาใส่ให้ใหม่ดูดีกว่านี้ครับผม อ่าก็ขายในราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับผม เอฟ ซี ท่านใดสนใจครับติดต่อได้เลยครับผมศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สองครับ ศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สองครับผม อ่าท่านใดที่สนใจครับ คลิปนี้ไม่ควรพลาดเลยครับผม สามห้าสองทีพิมพ์นิยมนะครับราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมจะส่งฟรีนะครับผมสองร้อยกิโลแรกนะครับ เอฟ ซี ท่านใดสนใจครับติดต่อเข้ามาเลยครับผม ราคานี้มีไม่บ่อยครับสภาพนี้ครับนานๆทีครับช่วงนี้สามห้าเริ่มจะหายากครับสภาพนี้ครับ แห้งๆเดิมๆอ่าเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้ดูครับเรายังไม่ได้เปิดฝากระโปรงให้ดู เดี๋ยวเราจะเปิดฝากระโปรงเปิดหม้อน้ำให้ดู ครับ เปิดไม่ออกครับเดี๋ยวถึงร้านเราจะเปิดให้ดูอีกทีนะครับดูสภาพเครื่องยนต์ครับ เครื่องแห้งครับไม่ เยิ้มไม่ซึมไม่มีคราบน้ำมันระบบน้ำครับผม น้ำไม่วนไม่ดันความร้อนไม่ขึ้นนะครับความร้อนปกตินะครับผมตัวนี้เครื่องยนต์สามสูบ Direct Injection นะครับผมรุ่นยันมาจะเป็นเครื่อง Direct Injection นะครับผมระบบเกียร์นะครับผมตัวนี้จะเป็นระบบ เกียร์ shuttle นะครับผมเกียร์คอนะครับผมเกียร์ torque นะครับผมตัวนี้ก็จะมีเบาะขาดเล็กน้อยครับผม สีสันโดยรวมการันตีก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับท่านใด ได้ไปไม่ผิดหวังครับผมก็จุดรั่วซึมก็จะมีซีลล้อครับเดี๋ยวเราแก้ไขให้ครับซีลล้อ อ่าตัวนี้เราจะมีทำเพิ่มเติมนะครับผมก็จะบอกรายละเอียดไปก็จะเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับผมเปลี่ยนซีลล้อให้นะครับผมเช็คระบบไฟตาครับเช็คหลังคาให้นะครับผมถึงร้านนะครับผมเราก็ขายในราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม เอฟ ซี ท่านใดสนใจครับติดต่อเข้าเลยครับผม ศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง ครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ฝาก เอฟ ซี นะครับผมฝากกดไลค์นะครับกดติดตามกด subscribe นะครับผมช่องทางรถไถมือสองร้านไอเทคเตอร์ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบการถ่ายทอดสดไว้เพียงแค่นี้ครับผมท่านใดสนใจก็ไปดูได้ที่ร้านนะครับผมเดี๋ยวเราจะนำเข้าร้านไปก่อนเย็นๆถึงร้านนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาจากไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ